เรื่องราวของครอบครัวชาวไร่ที่กำลังประสบปัญหาภัยแล้งทำให้ธนาคารจะเข้ามายึดที่ดินแถมภรรยาของเขาดันป่วยหนักโดยที่ไม่รู้สาเหตุหัวหน้าครอบครัวที่ต้องแบกรับกับปัญหาที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันขนาดนี้ตัวเขาจะผ่านไปได้อย่างไรในภาพยนตร์เรื่อง Love Everlasting Courage ให้ความรักนำพาไป แรกเรื่องมาเราจะได้เจอกับนายคลาร์กที่กำลังดูที่ทางของตนแต่ด้วยความแล้งนั้นทำให้เขาไม่สามารถลงเมล็ดพันธุ์ได้เขาเลยเตรียมอุปกรณ์เพื่อเดินทางไปตักน้ำอีกฟากที่ห่างออกไปหลายไมล์ได้ซึ่งกว่าจะตักเต็มถังได้ก็ทำเอาเขาเหนื่อยหอบพอจะรีบเดินทางกลับบ้านม้าเกวียนของเขามันดันกระแทกหลุมอย่างแรงเขาเลยหยุดม้าเพื่อจะเช็คดูแต่จังหวะที่เขาก้มไปดูใต้เกวียนนั้นม้าที่เห็นงูเลื้อยเข้ามาตรงหน้าพวกมันก็ดีดตัวขึ้นวิ่งลากเกวียนออกไปครักที่เห็นแบบนั้นเลยสับร้อยยี่วิ่งตามไปก่อนจะเกาะเกวียนเอาไว้ตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปจนถังน้ำที่เขาบรรจุมานั้นมันก็เป๋ซ้ายเป๋ขวาจนหกหมดแต่ก็ยังโชคดีที่เขาปีนไปบังคับม้าได้สำเร็จแม้ว่าจะเสียน้ำที่ตักมาก็ตามจากนั้นเขาก็กลับมาถึงบ้านด้วยสภาพที่น่าอนาถสุดๆเฮเลนภรรยาของเขาได้เห็นก็ตกใจเขาเลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังภรรยากับลูกสาวเลยให้กำลังใจแต่ความซวยก็ไม่จบเท่านั้นเพราะนายธนาคารมาที่นี่แจ้งว่าพวกเขาไม่ได้ผ่อนชำระเงินที่กู้ยืมไปมาหลายงวดแล้วคลาร์กเลยทำข้อตกลงเพราะว่าตอนนี้สภาพอากาศมันแล้งฝนก็ไม่ตกเราไม่สามารถลงเมล็ดพันธุ์ได้เลยเลยจะขอชะลอการชำระเอาไว้ก่อนซึ่งนายธนาคารก็เข้าใจเรื่องภัยแล้งเป็นอย่างดีแต่ว่าพวกเขาค้างชำระมา3งวดกฎของธนาคารหากลูกหนี้ไม่ชำระตามกฎเราจำเป็นต้องยึดทรัพย์สินและนี่ถือว่าเป็นการตักเตือนเขาให้เวลาทั้งสองหาเงินมาชำระทั้ง3งวดรวมไปถึงงวดล่าสุดเป็นทั้งหมด4เดือนภายในเดือนนี้เท่านั้นได้ยินเช่นนั้นทั้งสองก็เครียดมากเฮเลนที่เห็นว่าสามีนอนไม่หลับเธอก็เป็นห่วงเดินออกมาพูดคุยคลาร์กที่เครียดมากเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะนี่มันหน้าฝนแต่ฝนดันไม่ตกสักเม็ดเขาต้องออกไปตักน้ำทุกวันยังไม่เพียงพอต่อการลงเมล็ดพันธุ์เลยเฮเลนที่ฟังก็รับรู้ได้ว่าเขาเหนื่อยมามากพอเธอเองก็อยากช่วยอยากแบ่งเบาภาระบอกว่าเธอจะออกไปทำงานหาเงินช่วยเขาอีกแรงนายคอนเนอร์เปิดรับช่างเย็บผ้าเพิ่มเธอคิดว่าเธอจะไปทำงานที่นั่นได้ยินเช่นนั้นคลาร์กก็ไม่เห็นด้วยอย่างแรงเป็นผู้หญิงจะไปทำงานได้ยังไงเธอมีสามีและเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเรื่องแบบนั้นมันเป็นหน้าที่ผู้ชายที่ต้องรับผิดชอบตัวเฮเลนเองเธอที่ต้องการจะทำเช่นนั้นก็ขอให้เขาไม่ต้องสนใจสายตาคนอื่นเพราะเธอยินดีที่จะช่วยเพื่อรักษาที่นี่เอาไว้ เช้าวันต่อมาเฮเลนก็ตื่นเตรียมตัวเข้าเมืองเพื่อไปทำงานเป็นช่างเย็บผ้าและนี่เป็นการทำงานครั้งแรกหลังจากที่แต่งงานกับสามีทำให้เธอก็ตื่นเต้นมากแต่ก็นั่นแหละเธอต้องทำเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวซึ่งนายคอนเนอร์เขาก็แนะนำช่างเย็บผ้าประจำที่นี่เธอมีชื่อว่าซาร่าเป็นแม่ม่ายที่ทำงานที่นี่มานานพอสมควรทั้งสองที่เคยเจอกันมาบ้างก็ทักทายกันและยินดีมากที่ได้ร่วมงานกันที่นี่ บ่ายวันเดียวกันนั้นคลาร์กก็พาลูกเข้าเมืองเหมือนกันเพื่อมารอต้อนรับปู่กับย่าที่จะเดินทางมาเยี่ยมเขาเลยแวะมาทักทายภรรยาและขอบคุณนายคอนเนอร์ที่ให้เฮเลนทำงานที่นี่ในตอนนั้นเบนเพื่อนของคลาร์กก็เดินผ่านมาพอดีเลยเข้ามาแวะทักทายพอเห็นหน้าซาร่าทั้งคู่ก็ดูเขินอายใส่กันไม่นานปู่กับย่าก็เดินทางมาถึงพอดีคลาร์กที่ไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่มานานเขาก็ดีใจไปสวมกอดทักทายหนูน้อยเองที่คิดถึงปู่กับย่ามากก็กอดหอมไม่หยุดแต่พอปู่กับย่าถามหาเฮเลนคลาร์กเลยบอกว่าภรรยาของเขาออกไปทำงานพอได้ยินเช่นนั้นปู่กับย่าก็สีหน้าเปลี่ยนทันทีที่รู้ว่าเขาปล่อยให้ภรรยาออกไปทำงานแบบนี้ ตกค่ำวันนั้นเฮเลนที่เลิกงานมาเธอก็เห็นว่าสามีกับลูกรออยู่ที่คอกม้าเธอเองที่กลับมาช้าก็เกรงใจแถมไม่ได้เตรียมอาหารรอต้อนรับปู่กับย่าอีกเธอเลยรีบตรงไปทักพ่อแม่สามีและขอโทษที่เธอมาช้าบอกว่าเธอทำงานวันแรกเลยต้องปรับตัวนิดหน่อยตัวย่าที่ไม่เห็นด้วยในการที่ผู้หญิงต้องไปทำงานก็เตรียมจะค้านแต่ปู่ก็เปลี่ยนเรื่องปล่อยให้มันเป็นเรื่องครอบครัวของคลาร์กและเฮเลนซึ่งปู่กับย่าที่จะมาอยู่ที่นี่ประมาณ2 สัปดาห์ได้เลยจะไปค้างในเมืองโดยปู่รับปากว่าพรุ่งนี้เช้าแกจะตื่นมาช่วยงานลูกแต่เช้าตัวย่าที่เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าแกมีของขวัญให้หนูน้อยมิสซี่นั่นคือตุ๊กตาที่ย่าทำด้วยมือตัวเองหนูน้อยที่เห็นเช่นนั้นก็ดีใจมากขอบคุณย่าไม่หยุดพอครอบครัวได้เห็นว่าหนูน้อยชอบมากพวกเขาก็มีความสุขไปด้วยเช้าวันต่อมาเฮเลนก็มีอาการเพลียๆเลยขอนอนต่ออีกสัก5 นาทีตัวคลาร์กที่ไม่อยากให้เธอไปทำงานอยู่แล้วเขาก็ให้เธอนอนได้เลยเต็มที่แต่ว่าเธอก็ทำแบบนั้นไม่ได้ก่อนจะลุกไปทำงานทำหน้าที่ของเธอส่วนปู่ย่าก็มาที่นี่เพื่อช่วยงานลูกชายปู่ที่พอจะรู้เรื่องเงินกู้แกเลยถามเรื่องนี้กับคลาร์กแต่ว่าเขาก็ยังยืนยันว่าตัวเขายังไหวในเมื่อเป็นลูกผู้ชายเราก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวเองและหากว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่เขาจะขอร้องเองแต่คนเป็นพ่อก็อดห่วงลูกไม่ได้ไหนฝนจะไม่ตกไหนเฮเลนต้องออกไปทำงานแล้วเขาต้องมาตักน้ำที่นี่ทุกวันมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแถมน้ำที่ตักไปก็ไม่เพียงพอเสียด้วยพ่อที่พูดไปพูดมาก็นึกบางอย่างออกทำไมเราไม่ลองขุดหาตาน้ำเราจะได้ไม่ต้องมาตักที่นี่ทุกวันตัดมาที่เฮเลนเธอก็ถามเรื่องส่วนตัวของซาร่าอยากรู้ว่าเธอตัวคนเดียวมานานแค่ไหนแล้วซาร่าเลยบอกว่าสามีเธอเสียไปเมื่อ 2-3 ปีได้แต่เขายังอยู่ในใจเธอเสมอพอได้ยินเช่นนั้นเฮเลนก็อยากรู้ว่าเธอไม่เคยคิดเปิดใจใหม่ให้ใครบ้างเลยหรือซาร่าที่ไม่ต้องการแบบนั้นเธอก็บอกว่าเธอจำได้ดีว่าตอนที่สามีจากไปนั้นเธอเสียใจแค่ไหน ลูกๆต่างพากันร้องไห้และเธอกลัวหากเธอเปิดใจต้อนรับคนใหม่เธอจะกลับไปรู้สึกเช่นนั้นอีกครั้งเท่านั้นแหละเฮเลนก็ทำตัวเป็นแม่สื่อผู้ชื่อเบนบอกว่าเบนก็เป็นพ่อม่ายเป็นโสดมาหลายปีแล้วเช่นกันบางทีเขาอาจจะสนใจซาร่าอยู่ก็ได้ทำเอาซาร่าที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็หัวเราะเขินอายทันที ต่อมาคลาร์กกับพ่อทั้งสองก็พยายามขุดหาตาน้ำที่อยู่ไม่ไกลจากไร่นัก พวกเขาพยายามใช้วิธีโบราณตามที่พ่อของคลาร์กเคยทำเมื่อสมัยก่อนและทำงานท่ามกลางแดดร้อนจ้าส่วนเฮเลนที่ทำงานที่นี่มาได้สัปดาห์หนึ่งเธอก็บังเอิญเจอนายธนาคารเลยตรงเข้าไปทักบอกว่าเธอจะทยอยชำระเงินสัปดาห์หน้าเธอได้รับค่าจ้างแล้วเธอจะนำไปชำระทันทีแต่ในตอนนั้นอยู่ๆเธอก็มีอาการแปลกๆเริ่มไออย่างรุนแรงแต่ก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะสภาพอากาศกระทั่งตกค่ำวันเดียวกันนั้นปู่กับย่าก็จะเดินทางเข้าไปนอนในเมืองและสังเกตเห็นว่าเฮเลนดูเหนื่อยแต่เธอก็ยืนยันว่าเธอสบายดีทุกอย่างและให้ทุกคนวางใจได้เลยเช้าวันต่อมาเบนก็แวะมาช่วยคลาร์กขุดตาน้ำเขาเลยชวนเพื่อนไปทานมื้อค่ำด้วยกันได้ยินมาว่าภรรยาของเขาชวนซาร่ามาที่นี่ด้วยเท่านั้นแหละเบนก็อยู่ทานมื้อค่ำที่นี่ก่อนจะได้เห็นซาร่ากับลูกของเธอมาที่นี่ตัวเบนเองก็มีลูกติดลูกของทั้งสองเลยวิ่งเล่นด้วยกันพอทานมื้อค่ำเสร็จปู่กับย่าก็ชวนเด็กๆนั่งเล่นส่วนพ่อไม้กับแม่ไม้อย่างซาร่าและเบนทั้งคู่ก็นั่งจีบกันโดยมีแม่สื่ออย่างเฮเลนที่เปิดทางให้จนสามีก็แซวที่เธอทำตัวเป็นคิวปิดไปได้กระทั่งเช้าวันต่อมานั้นเฮเลนที่ซ่อนความป่วยมานานวันนี้เธอก็เริ่มทรุดลุกจากเตียงไม่ไหวและแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่เธอกลับเหงื่อท่วมตัวสามีที่กลับเข้ามาเห็นเธอช่วงสายเลยคิดว่าเธอเป็นไข้เขาเลยเข้าเมืองไปลางานให้ขอให้เธออยู่พักสักวันสองวันในคืนนั้นเฮเลนก็เหมือนจะอาการดีขึ้นบอกกับสามีว่าเธอพักผ่อนอีกนิดคิดว่าในวันพรุ่งนี้เธอน่าจะกลับไปทำงานได้ตามปกติแต่คลาก็เตรียมจะห้ามเธอเลยพูดออกไปว่าเธอยังไหวเราต้องช่วยกันหาเงินและขอให้เขาอย่าห้ามเธอเลยในเมื่อเราคือครอบครัวฉะนั้นเราต้องช่วยกันกระทั่งเช้าอีกวันเฮเลนก็ตื่นขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวไปทำงานส่วนคลาร์กกับพ่อทั้งสองก็ขุดตาน้ำอยู่ท้ายไร่ซึ่งตอนนั้นเขาก็มองไปเห็นเฮเลนที่เตรียมขี่ม้าไปทำงานตัวเธอเองก็โบกมือทักทายให้รู้ว่าเธออาการดีขึ้นแล้วแต่ระหว่างที่ทุกคนกำลังทำหน้าที่ของใครของมันคลาร์กกับพ่อขุดหาตาน้ำแม่สามีเย็บปักถักร้อยเฮเลนที่เตรียมอานม้าเดินทางอยู่ๆเธอก็มีอาการเซไปเซมาก่อนที่วินาทีนั้นเธอจะหมดสติล้มตึ้งลงไปซึ่งกว่าที่คลาร์กจะมองมาเห็นเฮเลนก็นอนแน่นิ่งอยู่หลายนาทีพอเขาหันมาเห็นก็รีบเข้ามาหามเธอเข้าบ้านพบว่าเธอมีอาการตัวร้อนมากแถมหมอในเมืองตอนนี้ก็ไม่อยู่ด้วยซึ่งคลาร์กก็นึกขึ้นได้ว่าซาร่าเคยทำงานเป็นผู้ช่วยหมอตำแยเขาเลยจะเข้าเมืองไปตามเธอมาที่นี่มิสตี้ที่เห็นว่าแม่อยู่ในสภาพนี้เธอก็กลัววิ่งร้องไห้ตามพ่อไปถามพ่อว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าพ่อก็ขอให้ลูกรออยู่ที่บ้านตัวเขาที่ร้อนใจก็รีบไปหาซาร่าซาร่าที่มองไม่เห็นเฮเลนแต่ไกลเธอก็ตกใจพบว่าเฮเลนมีไข้สูงมากร่างกายของเธอมีรอยช้ำสีแดงทำให้เธอก็เริ่มใจคอไม่ดีเดินออกไปบอกคลาร์กว่าเธอไม่ชอบอาการลักษณะแบบนี้เลยและเธอไม่ใช่หมอเธอยังไม่กล้าฟันธงแต่เหมือนว่าเฮเลนอาจจะเป็นแค่อีดำอีแดงหรือ Scarlet Fever ได้ยินเช่นนั้นคลาร์กกับแม่ก็ตกใจมากถามถึงวิธีการรักษา แต่ซาร่าก็ไม่สามารถตอบได้แนะนำให้เฮเลนพักผ่อนและให้เธอรักษาอุณหภูมิร่างกายให้อบอุ่นเข้าไว้ซึ่งทางที่ดีอย่าพึ่งให้หนูน้อยเข้าใกล้แม่จนกว่าหมอจะกลับมาเพราะว่าเด็กภูมิคุ้มกันต่ำอาจจะป่วยตามแม่ก็เป็นได้ซึ่งซาร่าที่ทำอะไรไม่ได้มากนอกจากคำแนะนำเธอก็รู้สึกแย่ไม่ต่างกันจากนั้นคลาร์กก็คุยกับลูกบอกว่าตอนนี้แม่ไม่สบายและแม่ต้องการพักผ่อนพ่อเลยอยากให้ลูกอย่าเพิ่งไปรบกวนแม่ในตอนนี้รอจนกว่าแม่จะหายดีก่อนหนูน้อยที่ฟังก็ไม่เข้าใจบอกว่าเธออยากเข้าไปดูแลแม่เธอสามารถเช็ดตัวเฝ้าไข้แม่ได้พอเห็นว่าพ่อห้ามไม่ยอมให้เธอเข้าไปเธอก็ร้องไห้คิดว่าพ่อมองว่าเธอเป็นเด็กที่คอยรบกวนแม่แต่เธอแค่อยากช่วยแม่และเธออยากอยู่กับแม่ของเธอซึ่งพอที่เจอเรื่องเครียดเขาก็ไม่ได้ตามไปปลอบใจลูกนั่งคิดทบทวนลำพังพอตกค่ำเขาก็เข้าไปคุยกับลูกเผื่อว่าหนูน้อยอยากไปนอนกับปู่กับย่าในเมืองแต่มิสซี่ก็ไม่อยากไปบอกว่าเธออยากอยู่ใกล้แม่ให้มากที่สุดพ่อเลยสัญญาหากว่าแม่หายดีเมื่อไหร่พ่อจะยอมให้ลูกมานอนกับแม่ทุกคืนจากนั้นเขาก็มาดูอาการภรรยาต่อเลยเฮเลนที่เป็นห่วงลูกก็จะถามถึงหนูน้อยคลาร์กเลยขอให้เธอพักผ่อนลูกสาวของเราเข้าใจดีเธอเข้มแข็งมากระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้นมิสซี่ก็แอบฟังยิ่งพอรู้ว่าแม่เป็นห่วงเธอเธอก็อยากเข้าไปสวมกอดแม่อยากให้กำลังใจแม่แต่ก็ทำได้เพียงนอนกอดรูปแม่เอาไว้เช้าวันต่อมาระหว่างที่พ่อกับปู่ออกไปทำงานนั้นมิสซี่ก็แอบเข้ามาในห้องนอนของแม่แม่ที่ตื่นมาเห็นก็ทั้งดีใจแต่ก็ไม่ต้องการให้ลูกเข้าใกล้เธอเช่นนี้หนูน้อยที่ฟังก็ไม่เข้าใจบอกว่าเธอแค่อยากมาหาแม่สัญญาว่าเธอจะไม่รบกวนเลยสักนิดในตอนนั้นพ่อก็เข้ามาเห็นพอดีทำให้พ่อก็ไม่พอใจดุลูกที่ไม่ยอมทำตามที่ตกลงกันไว้สั่งให้หนูน้อยออกไปจากห้องนี้เดี๋ยวนี้พอเธอโดนพ่อดุเธอก็ร้องไห้วิ่งออกไปเฮเลนเลยเรียกสามีไม่อยากให้เขาไปดูลูกแบบนั้นมิสซี่ยังเด็กนักเธอเลยไม่เข้าใจขอให้สามีค่อยๆบอกค่อยๆสอนลูกและอย่าทำให้เธอต้องเป็นกังวลหนูน้อยมิสซี่เธอที่โดนพ่อดุก็วิ่งออกมาปู่ที่รู้เรื่องเลยตามมาคุยแต่ว่าเธอก็ประชดประชันหาว่าพ่อไม่อยากให้เธอเข้าใกล้แม่แต่ตัวพ่อกลับเข้าใกล้แม่ได้คนเดียวปู่เลยสอนกับเธอว่าการที่พ่อห้ามเป็นเพราะพ่อห่วงเธอมากตัวพ่อกับแม่ของหลานก็ลำบากใจแต่พวกเขาต้องจำใจเพราะพวกเขารักหลานมากยังไงล่ะและหากว่ามิสซี่อยากช่วยแม่สิ่งเดียวที่ทำได้ดีในตอนนี้คือหนูต้องเข้มแข็งทำตามที่พ่อบอกมันอาจจะยากแต่หลานก็ต้องทำในคืนนั้นเฮเลนก็เหมือนจะมีอาการทรุดเธอกระซิบเรียกคลาร์กไปคุยขอบคุณกับเขาสำหรับความรักที่เขามีให้เธอและขอให้เขาสัญญากับเธออย่างหนึ่งหากในวันหนึ่งที่เธอไม่อยู่แล้วขอให้เขาอย่าปิดกั้นตัวเองอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะความรักเป็นสิ่งที่ดีเสมอคลาร์กที่ฟังก็ไม่เข้าใจและไม่ต้องการให้เธอพูดจาแบบนี้แต่ว่าเธอก็ต้องการให้เขาสัญญากับเธอทำให้คลาร์กก็ร้องไห้และสัญญากับเธอออกไป ในตอนนั้นเราจะได้เห็นว่าคลาร์กออกมาจากห้องของเฮเลนด้วยน้ำตาที่อาบหน้าทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็รู้เลยว่าเฮเลนได้จากไปแล้วทำให้หนูน้อยมิสซี่เธอก็เสียใจมากที่ไม่มีโอกาสได้บอกลาแม่ด้วยซ้ำหลังเสร็จสิ้นพิธีศพสองพ่อลูกก็กลับมาที่บ้านด้วยอาการโศกเศร้าเดินแยกย้ายกันไปทำใจเขาร้องไห้กอดรูปภรรยาเอาไว้นึกถึงวันที่มีความสุขร่วมกันหนูน้อยมิสซี่เดินตรงไปที่ห้องนอนของแม่สัมผัสไปที่หมอนที่เตียงที่มันยังคงมีกลิ่นของแม่เสมือนว่าแม่ยังอยู่ข้างเธอไม่ได้จากไปไหน ในคืนนั้นคลาก็แยกตัวมานอนที่ยุ้งฉางปู่เลยตามเข้ามาคุยกับลูกชายพูดตามตรงว่าตอนนี้เรื่องที่ดินมันก็หนักหนาอยู่และที่นี่ก็มีความทรงจำมากเกินไปพ่อที่ไม่อยากให้ลูกชายเศร้าเลยคิดว่ามันคงจะดีกว่าหากลูกและหลานย้ายไปอยู่บ้านกับเราที่ต่างเมืองได้ยินเช่นนั้นคลาก็บอกทันทีว่าที่นี่คือบ้านของเขาและเฮเลนชอบที่นี่เขาไม่สามารถทิ้งมันไปได้ที่ตรงนี้คือบ้านของพวกเราหลังจากปู่ไปคุยกับลูกชายมาก็มาปรึกษาภรรยาว่าคลาร์กไม่ต้องการย้ายไปจากที่นี่ตัวย่าที่ฟังก็เข้าใจและถ้ามันเป็นเช่นนั้นเราควรอยู่ที่นี่ต่อสักพักเพื่ออยู่ประคับประคองจิตใจพวกเขาเราคือครอบครัวหลายวันต่อจากนั้นระหว่างที่พวกเขาเข้าเมืองไปทำธุระคลาร์กก็ได้เจอนายธนาคารที่นี่แถมยังมาทวงหนี้ต่อหน้าทุกคนแต่ว่าเขาก็พยายามไกล่เกลี่ยซึ่งตัวนายธนาคารเองก็เข้าใจว่าเขาเพิ่งเจอเรื่องร้ายๆเพิ่งสูญเสียภรรยาแต่ว่ามันเป็นกฎของธนาคารมันเลยกำหนดชำระฉะนั้นทางเรามีความจำเป็นแจ้งว่าที่ดินของพวกเขาต้องถูกยึดทรัพย์ได้ยินเช่นนั้นคลาร์กที่เจอมาหลายเรื่องเขาก็คุมสติตัวเองไม่ได้กำหมัดจะลั่นใส่นายธนาคารแต่ว่าปู่ก็ห้ามไว้นายธนาคารเลยขู่ให้พวกเขารอรับเอกสารยึดทรัพย์ได้เลยซึ่งดูเหมือนว่าย่ากับมิสซี่จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่คลาร์กขาดสติจะลงไม้ลงมือใส่นายธนาคารบ่ายวันเดียวกันนั้นปู่กับคลาร์กก็มาช่วยกันตักน้ำซึ่งเขาก็ขอโทษพ่อที่วันนี้ทำตัวนักเลงเขาโกรธจนไม่สามารถควบคุมสติได้ผู้เป็นพ่อที่ฟังก็สงสารลูกและอดห่วงลูกไม่ได้ครุ่นคิดหาทางออกช่วยเขากระทั่งในคืนนั้นย่าก็เห็นว่าหนูน้อยเศร้ามากแกเลยสงสารหนูน้อยจับใจเปิดใจคุยกับลูกชายว่าพวกแกอยากรับมิสซี่ไปเลี้ยงตอนนี้เฮเลนไม่อยู่แล้วหากว่าคลาร์กไปทำไร่ใครจะคอยดูแลหนูน้อยมิสซี่ยังเด็กนักเธอต้องการการเอาใจใส่หากว่ามิสซี่ไปอยู่กับเราหนูน้อยอาจจะดีขึ้นมากซึ่งระหว่างที่พูดคุยกันนั้นมิสซี่ก็ได้ยินทั้งหมดทำให้เช้าวันรุ่งขึ้นเธอก็ทำตัวอารมณ์ดีสดใสเดินไปช่วยงานพ่อที่ไร่แต่ว่าพ่อก็ไล่ให้เธอไปช่วยงานย่าแทนเท่านั้นแหละหนูน้อยก็ alert วิ่งจั่นไปช่วยงานย่าในบ้านทำตัวอารมณ์ดีเพราะไม่อยากให้ทุกคนสงสารเธอและไม่ต้องการไปอยู่กับย่าที่ต่างเมืองส่วนคลาร์กกับพ่อตอนนี้ทั้งสองก็คิดว่าเราต้องเจาะตาน้ำเจอแน่ๆเลยโยกสูบน้ำขึ้นมาแต่ว่าพวกเขาก็โยกเครื่องอยู่นานมากๆกลับไม่มีน้ำเลยสักหยดทำให้เขาก็แหกปากโวยวายด่าทอพระเจ้าที่จะกลั่นแกล้งเขาไปถึงไหน ซึ่งเขาก็ยอมแพ้ไม่ได้และไม่ต้องการให้ทุกอย่างมันจบแบบนี้เลยจะไปหาขุดตรงอื่นแทนตัดมาที่ย่ากับหลานสาวย่าก็สอนงานบ้านงานเรือนให้มิสซี่สอนหนูน้อยทำอาหารเธอเลยให้ย่าประเมินว่าเธอทำงานได้ดีหรือเปล่าเธอสามารถช่วยงานผู้ใหญ่ได้แค่ไหนซึ่งย่าเองก็ชื่นชมหนูน้อยไม่หยุดเธอเลยขอให้ย่าอย่าลืมไปบอกพ่อด้วยว่าเธอทำได้ดีแค่ไหนย่าที่ฟังก็รับปากว่าแกจะไปอวดพ่อกับปู่ว่าหลานเก่งมากๆก่อนจะให้มิสซี่นำไก่ชุบแป้งรอสักครู่เดี๋ยวย่าจะกลับมาทอดเองจากนั้นย่าก็เดินไปหาปู่กับคลาร์กเพื่อชวนทั้งคู่มาทานมื้อค่ำก่อนจะอวยหลานสาวให้ฟังว่ามิสซี่ช่วยงานเธอได้ดีมากๆแต่ระหว่างที่ย่ากำลังชื่นชมเธอให้พ่อฟังนั้นหนูน้อยก็อยาก advance อยากให้ทุกคนรู้ว่าเธอสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยตั้งใจทอดไก่ด้วยตัวเองแต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เธอทำอะไรแบบนี้เธอเลยทำไม่เป็นใส่เนยจนเต็มกระทะและไม่ได้หันไปมองเตาด้วยซ้ำก่อนที่กระทะจะเริ่มไหม้และมีไฟลุกท่วมทำให้เธอที่ทำอะไรไม่ถูกเลยตะโกนเรียกย่าแต่เนื่องจากย่าอยู่ท้ายไร่เลยไม่ได้ยินเธอที่ไม่รู้จะทำอย่างไรเลยนำไม้กวาดมาตีไฟเท่านั้นแหละไฟมันก็ลุกไหม้กว่าเดิมในตอนนั้นย่าก็ได้กลิ่นควันพอหันหลังกลับไปมองก็พบว่ามีควันโขมงเลยตะโกนเรียกปู่กับพ่อโชคดีที่พวกเขาเข้าไประงับเปลวเพลิงได้ทันหนูน้อยเลยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ก็โชคร้ายเพราะบ้านของพวกเขาเสียหายไปบางส่วนหนูน้อยที่ทั้งตกใจและรู้สึกผิดเธอก็ขอโทษพ่อแต่ว่าพ่อก็โกรธมากที่มิสซี่ทำอะไรไม่คิดแบบนี้ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มันแย่กว่านี้จะเป็นยังไงหนูน้อยที่ร้องไห้เธอก็กล่าวขอโทษซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่าคลาร์กที่โกรธจนขาดสติเขาก็ต่อว่าลูกที่การทำแบบนี้มันไม่ใช่การช่วยแต่มันเป็นการทำร้ายมากกว่าปู่ที่คิดว่ามันแรงไปแกเลยตามไปปลอบใจหนูน้อยส่วนย่าก็คุยกับลูกชายไม่อยากให้คลาร์กพูดจากับลูกแบบนั้นเธอหวังดีและเธอแค่อยากจะช่วยมันเป็นความผิดของแม่เองที่ปล่อยหนูน้อยไว้ลำพังได้ยินเช่นนั้นคลาร์กก็ยิ่งโกรธเพราะมิสซี่ต้องรู้จักดูแลตัวเองหากในวันหนึ่งที่ปู่กับย่ากลับไปเธอต้องอยู่ที่นี่เธอต้องเข้าใจว่าไม่มีใครอยู่ช่วยเธอตลอดเวลานั่นต่างหากคือสิ่งที่เธอต้องเรียนรู้ในคืนนั้นทั้งสี่ก็มานอนในยุ้งฉางเพราะในบ้านมีแต่กลิ่นไหม้หนูน้อยที่ยังรู้สึกผิดไม่หายเธอก็เอาแต่ขอโทษพ่อตัวพ่อเลยเดินไปสวมกอดลูกพร้อมขอโทษบอกว่าทุกอย่างที่พ่อทำเพราะพ่อเป็นห่วงลูกมากเช้าวันต่อมาปู่กับย่าก็เข้าเมืองไปซื้อไม้เบนได้เห็นเลยเข้ามาทักทายปู่เลยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังซึ่งพอรู้เรื่องเบนก็เสนอว่าเมื่อเดือนก่อนเขาเพิ่งซ่อมแซมบ้านเลยมีไม้เหลือเพียบเดี๋ยวเขาจะนำไม้ที่เหลือของเขาไปซ่อมแซมบ้านให้คลาร์กพวกเขาจะได้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเยอะไม่เพียงแค่นั้นเขายังเกณฑ์คนในเมืองพร้อมเครื่องไม้เครื่องมือมาเพียบเพื่อมาช่วยซ่อมแซมบ้านให้คลาร์กและลูกชาวบ้านช่วยกันคนละไม้คนละมือใครมีไม้เหลือก็นำมามอบให้ซึ่งมันก็เป็นน้ำใจเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากทำให้สองพ่อลูกก็ตื้นตันขอบคุณพวกเขาจากใจ หลายวันต่อมาปู่กับคลาร์กก็ยังคงหาตาน้ำแต่ว่าคลาร์กก็เริ่มท้อโทษและด่าทอพระเจ้าที่พรากเฮเลนไปจากเขาและทำให้เขาเกือบเสียมิสซี่ไปแถมยังไม่มีวี่แววที่จะเจอตาน้ำไม่มีวี่แววของฝนเลยสักเม็ดปู่ที่ฟังก็เรียกลูกชายไปดูบางอย่างเดินขึ้นไปบนเนินเขาให้เขามองกลับมายังบ้านของตนถามว่าเขาเห็นอะไรจากตรงนี้คลาร์กที่เจอเรื่องมาหนักมากเขาก็เจอแต่ความแห้งแล้งเจอแต่ปัญหาที่ถาโถมเข้ามาพระเจ้ากลั่นแกล้งเขาเท่านั้นแหละปู่เลยสอนและชี้ให้ดูว่าตรงนั้นคือบ้านตรงนั้นคือความสุขของครอบครัวหากเขามองให้ลึกกว่าปัญหาเขาจะเจออะไรมากมายทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ในสักวันเขาจะขอบคุณปัญหาเหล่านี้แต่คลาร์กก็เถียงบอกว่าเขาไม่จำเป็นต้องขอบคุณเรื่องแย่ๆพอฟังแบบนั้นปู่ก็เตือนเขาไม่ให้เขาพูดจาอะไรแบบนี้เขาไม่จำเป็นต้องทำเหมือนว่าทุกอย่างพังทลายดูสิว่าใครยังอยู่ข้างเขาเขายังมีพ่อกับแม่ที่รักและเป็นห่วงมีลูกสาวน่ารักที่คอยให้กำลังใจสิ่งเหล่านี้มันยังไม่พอให้เขาเดินต่อไปอีกหรือคลาร์กที่ฟังก็คิดตามในสิ่งที่พ่อของตนพูดและกลับมาทำงานหาตาน้ำด้วยความเชื่อและความพยายามอีกครั้งหลังจากที่เขาขุดลึกลงไปและนำเครื่องโยกมาเตรียมสูบน้ำซึ่งเขาก็พยายามโยกสูบน้ำอยู่นานทำให้วินาทีนั้นน้ำไหลออกมาจากเครื่องเขาที่เห็นแบบนั้นก็ไม่เชื่อสายตาตัวเองเอาน้ำมาล้างหน้าแหกปากดีใจลั่นก่อนจะวิ่งกลับไปที่บ้านเพื่อบอกพ่อกับแม่ว่าเขามีสองเรื่องจะแจ้งให้ทราบเรื่องแรกคือมิสซี่ซึ่งตอนนั้นเจ้าตัวก็เดินออกมาได้ยินพอดีเธอเลยแอบฟังและได้ยินพ่อบอกกับปู่ย่าว่าตัวเขาอาจดูไม่เหมาะที่จะเลี้ยงลูกลำพังซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงหากหนูน้อยได้ไปอยู่กับปู่กับย่ามันคงจะดีกว่าที่นี่หนูน้อยมิสซี่ที่ได้ยินแค่นั้นเธอก็เสียใจมากวิ่งออกไปร้องไห้ทันทีทั้งที่พ่อยังพูดไม่จบบอกกับปู่กับย่าต่อว่ามิสซี่เป็นลูกของเขาเขาเชื่อว่าเขาดูแลลูกได้ฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะไม่ยอมทิ้งลูกได้ยินเช่นนั้นปู่กับย่าก็ภูมิใจในตัวลูกชายความมั่นคงและการหยัดยืนแบบนี้สิคือสิ่งที่เราสองคนอยากได้ยินจากลูกก่อนที่คลาร์กจะแจ้งข่าวดีอีกเรื่องคือเขาเจอตาน้ำเรียบร้อยมันอยู่ที่ท้ายไร่ของเราได้ยินเช่นนั้นปู่กับย่าก็ดีใจมากจะวิ่งพากันออกไปดูแต่ในตอนนั้นนายธนาคารก็มาที่นี่พร้อมเอกสารในมือคลาร์กที่เห็นแบบนั้นเขาก็ใจคอไม่ดีรู้เลยว่าเขากำลังจะถูกยึดทรัพย์เลยต่อรองขอเวลาอีกนิดเขาเพิ่งเจอตาน้ำหากเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่เขาจะนำเงินไปชำระทันทีนายธนาคารที่ฟังก็บอกว่าเขาไม่ได้มาเรื่องนี้เขานำเอกสารมาให้ปู่กับย่าเซ็นเพราะทั้งสองเอาที่ดินของตนเพื่อมาค้ำประกันให้คลาร์กทางธนาคารเลยชะลอการชำระหนี้เพื่อให้คลาร์กได้ทำการเก็บเกี่ยวคลาร์กที่ฟังแบบนั้นก็หันไปถามพ่อกับแม่กลัวว่ามันจะเสี่ยงเกินไปหากพ่อกับแม่เสียที่ดินไปเช่นกันแต่แม่ก็บอกกับเขาว่าแกไม่กลัวจะเสียอะไรทั้งนั้นเพราะว่าแกเชื่อใจเขา ตกค่ำวันเดียวกันนั้น พวกเขาก็เพิ่งเห็นว่ามิสซี่นั้นหายไป หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ปู่กับคลาร์กเลยแยกกันขี่ม้าตามหา แต่ก็ยังไม่พบ แล้วนี่ก็เริ่มมืดแล้วด้วย ส่วนหนูน้อยมิสซี่ในตอนนี้ เธอที่เข้าใจผิด คิดว่าพ่อให้เธอไปอยู่กับปู่กับย่า เธอเลยเดินงอนเดินเข้าป่าไป แต่ว่ามันก็เริ่มมืดทำให้เธอก็สับสน จนเดินหลงทางเข้าไปเรื่อย โดยปู่ที่ตามหาเธออยู่นั้น ก็บังเอิญเจอเบน เลยกระจายข่าวให้ช่วยกันตามหาหลานสาว คนเป็นพ่อที่เป็นห่วงลูกมาก ก็ตะโกนเรียกลูก ตามหาลูกไม่หยุด มิสซี่เองที่กลัวเธอก็เดินร้องไห้ ตะโกนเรียกพ่อเช่นกัน ทำให้วินาทีนั้น คลาร์กก็ได้ยินเสียงของลูกที่เดินหลงอยู่ในป่า ทั้งสองที่ได้เจอหน้ากัน ก็โผล่ตัวเข้าไปกอดด้วยความเป็นห่วง เขาปลอบใจหนูน้อยให้คลายกังวล หนูน้อยร้องไห้ บอกว่าเธอไม่อยากไปอยู่กับปู่กับย่า พ่อเลยสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พ่อจะอยู่กับลูก เราจะอยู่ที่บ้านของเรา เราจะมีกันและกัน และผ่านมันไปให้ได้ หลายสัปดาห์ต่อมา เบนก็ตัดสินใจขอซาร่าแต่งงาน จากนี้ไปเราจะเป็นครอบครัว เราจะมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น ดูแลซึ่งกันและกันตลอดไป ทั้งสองที่ดีใจ ก็ประกาศข่าวดีแจ้งทุกคน และรีบไปแจ้งข่าวกับคลาร์กในไร่ ครอบครัวของคลาร์กพอได้ยินข่าวดี พวกเขาก็ดีใจ แสดงความยินดีกับทั้งคู่ ในระหว่างที่กำลังอวยพร แสดงความยินดีกับความรักในการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่นั้น ทุกคนก็ได้เห็นว่าอยู่ๆฝนก็ตกลงมา คลาร์กที่มองดู เขาก็ไม่เชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น เดินออกไปเล่นน้ำฝนกับลูกสาว ตามมาด้วยทุกคนที่ออกมาเต้นระบำท่ามกลางสายฝน เพราะนี่คือสายฝนหยาดแรกที่พัดพาภัยแล้งไปจากเรา น้ำฝนที่ชำระล้างปัญหาต่างๆ จากนี้ไปเราจะมีแต่ความสดใส เราจะมีความสุขและชุ่มฉ่ำหัวใจ ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับหนังที่เราได้นำมาสปอยในวันนี้ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.8 ดาว และหากไว้ชอบ ก็อย่าลืมกดกรกตกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป